สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ อันนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี ที่สองที่ผมเล่นเองนะครับ คือ ไอ ดี นี้เนี่ยผมตั้งใจจะเล่นให้เป็น ไอ ดี สายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ เลเวล Ultra Master แล้วนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมเปิด ไอ ดี ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวใครนะครับ ยังเพื่อนไม่เต็ม แอดเพื่อนมาได้นะครับ มาช่วยเหลือกันได้นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ตอนนี้มี Ruby อยู่ สี่ร้อยสามสิบ Ruby นะครับ เอ่อ ตัวหลักๆของ ไอ ดี นี้ที่ ที่ผมเล่นนะครับ ก็จะมีมันจิโร่นะครับ ที่เป็นตัวหลักๆนะครับ ตอนนี้เลเวลบวกมา สิบห้า ตัวแล้วนะครับ ขาดอีก ห้า ตัวกบดำนะครับ ถึงจะเป็นเลเวล max นะครับ ก็ลุยกันต่อนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอคอมั้งนะครับ บอสเค เอ่อ เมกุมินวันนี้ได้มาฟรีนะครับ ด่านธรรมดาตอนนี้ผมแม่จำไม่ได้ ด่านธรรมดาเล่นถึงด่าน สามร้อยเก้า แล้วนะครับ ยังไม่มีเวลาเคลียร์ให้มันเสร็จ แล้วก็เอากบดำมาอัดมันจิโร่ให้หมดนะครับ ก็กำลังเล่นอยู่นะครับ คือเป้าหมายคือจะเป็นสายฟรีและเล่นแบบยาวๆดูนะครับ ว่ามันจะ จะไปได้ถึง ไอ ดี หลักผมไหมนะครับ แต่ว่ามันก็ติดอยู่ที่ว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาจะแบบจะเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าคือ ไอ ดี นี้ที่ผมได้เล่นต่อ <laughs> เพราะว่านี่เลยนะครับ มันมีเกียร์โดนแน่นอนนะครับ ก็คือคือธนูคริสต์มาสนะครับ มีอยู่ สองชิ้นนะครับ ผมใส่ให้กับมันจิโร่นะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ให้กับอาคอชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เอ่อ ไปดูเกียร์ใน ในคลังอีกนิดนึง แล้วก็มีพวกกระดิ่งของคริสต์มาสอีกนะครับ มีอยู่ สาม อันนะครับ แต่ว่าเกียร์นี้ไม่เท่าไหร่นะครับ อืม มีกระดิ่งคริสต์มาสแหละหลักๆนะครับ เกียร์ตรงกลางมีเป็นพวกชุดคริสต์มาส แต่ว่า เออมันไม่ค่อยมีรถแร่ เออ มันไม่มีรถแร่ มันไม่มีรถแร่เกียร์นี้นะครับ ไม่มีรถแร่ ก็เลยยังไม่ได้ ไม่ค่อยได้หยิบมาใส่ ต้องคิดว่าต้องมีเกียร์รถแร่ดีๆ เกียร์ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เล่น ก็เดี๋ยวจะ จะลุยละ คือตั้งเป้าไว้ว่า อ่า หนึ่งเดือนเนี่ย ต้องพัฒนาเลเวลนี้ หรือต้องแจ้งเกิดให้ได้นะครับ อย่างน้อยต้องมีตัว max สักตัวหนึ่งอ่ะ เฮ้ย max ตัวหนึ่งหายแล้ว ต้องมีตัว max สองตัว แต่ว่า <laughs> ตอนนี้ก็ไม่รู้จะปั้นตัวอะไรเป็น max เพิ่มนอกจากมันจิโร่นะครับ เพราะว่าในทีมก็มี ranger ไม่ได้เยอะมากนะครับ ranger ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเอา ruby ที่ได้จากการแบบอัพเลเวลอ่ะ ไปสุ่มเกียร์คริสต์มาสหมดนะครับ ก็ได้มาประมาณเมื่อกี้แหละนะครับ คราวนี้ผมต้อง <laughs> เอาตั๋วแล้วคราวนี้นะครับ ก็คือจะไม่ใช้ ruby ในการสุ่มตัวและต้องเอาตั๋วสุ่มนะครับ ผมต้องเก็บ ruby เป้าหมายแรกคือจะต้องเก็บ ruby ให้ถึง สามพัน ruby แต่ว่าลีก พี วี พี มันคือลีกผมอยู่ต่ำมากนะครับ ตอนนี้ต้อง ต้องปั้นตัวให้แข็งก่อนนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไปสู้ลีก พี วี พี แล้วเอา ruby มา มาเก็บสะสมให้ได้อย่างน้อยให้อาทิตย์ละหนึ่งร้อยก็ยังดีนะครับ ตอนนี้ <laughs> อาทิตย์ละหนึ่งร้อยก็ยังดี แต่ตอนเนี้ยได้อาทิตย์ละเท่าไหร่สี่สิบหกสิบอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ยังไงก็ฝากแอดเพื่อนเข้ามาด้วยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สำหรับ ไอ ดี สายฟรีของผมนะครับ สวัสดีครับ